เอาเบียร์ซะ
เฮ้ยเสื้อทีมหรือเปล่า
มา
ดูหน้ามันเดี๋ยวไปเอาตรงนี้ให้ เฮ้ย Hello คุณปอ Hello ไลฟ์ปุ๊บนี่ลิ้นทำไมต้องรัว
ไม่รู้
เป็นอะไรทำไมต้องลิ้นต้องรัว วันนี้เราได้เสื้อทีมนะครับ
วัวกับ
เป็นวัวกับ
อะไรวะปิกาจู
โปเกมอนปะใส่เลยปะ เป็นวัวหรือโปเกมอนน่ารักกว่า เป็นวัวดีกว่า เขามีให้สองตัวหรอ
ใช่ หมดแล้ว
เดี๋ยวเรามาแกะของขวัญกันนะครับ
แอร์ห้องผลิตไม่มีความเย็นเลย
เดี๋ยวค่อยเพิ่ม
อุ้ย
พี่หนุ่ม
หมดยังวะเนี่ย
เสร็จนี่ครับแฟนๆแฟนๆพี่หนุ่มทำสาวนะครับไฮ
ใครอ่ะ อ่าสวัสดีครับ โอ้ยร้อน
Yeah. เฮ้ย เอากางเกงดีกว่า เดี๋ยวมานะครับ
โอ้โห
เยอะมากช่วยไปคุยแทนหน่อย
ถามว่าพร้อมไหม ตอบหรือว่าไม่ หนักมาก เดี๋ยวนะ อ๋อการ์ดอยู่นี่ โอเค รอด อ่ะเอาไง
เอาไงเริ่มยังไงดี
<laughs> เคลียร์กันยังไง
คุณหลวงบอกให้คุยแทนให้บอกว่าให้คุยไปก่อน ระหว่างที่คุณหลวง
โอ้ยชุดน่ารักว่ะ
ยังไม่มาเรามานั่งคุยกับพระรองไปก่อนนะฮะ
เฮ้ยโอเคอ่ะ เฮ้ยชุดน่ารัก
อ่ะพี่ปอเรือพระรองมาคุยหน่อย
ไม่ได้อยู่เรือพระรองอยู่เรือนจำ
นี่เรื่องจำ
มาจากเรือนจำ
เฮ้ยชุดน่ารัก
น่ารักไหม
เท่เท่
โอ้โหย ของ
เอากลับบ้านยังไง
เราแพนไปได้ไหมเราสามารถแพนไปได้ไหม
แอนเลยโอ้ฉันชอบตีนหมี
นี่เป็นสภาพของก่อนจะ extract นะฮะ
ดวงมา ฉันชอบตีนหมีมากเลย
ปั๊บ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 
เทมันลงมา โอเค เออ อ่ะ
ถามว่าเอากลับยังไง
เดี๋ยวนะ
ถามว่าเอากลับไง
เคลียร์
เอากลับไง
มีความมึน
เริ่มจากตรงไหนเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
มาเดี๋ยวผมแยกให้
มา
แต่ชอบเนี่ยตรงมีมะขามเลย อะไรวะ
บัดดัน
มาดานแต่พรุ่งนี้เราจะไปบีชกันนะครับ
ไปบีชนะครับ
ไปบีชที่ระนองไง
น้องเงี้ย
เราก็เลยจะเอามาดันไปกิน
ก็คือแยกกันยังไงแยกก็คือเป็นส่วนใช่ไหมเป็นเสื้อกับเสื้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คู่กับ
ของกิน
ของกิน
โอเค
ยาดอง
การ์ดก็เป็นการ์ด
แล้วเก็บการ์ดไว้ถุงการ์ด
อันนี้ก็จัดเป็นหมวดการ์ด
กลาง
อ่ะ เดี๋ยวนะที่อะไร อันนี้ รูปก็คือการ์ดเนาะ
ใช่ครับผมชอบเป็นหมวดการ์ดไป
อันนี้คืออะไร
ว่า
งานการ์ดคืองานการ์ดครับ
งั้นเอาการ์ด ฮะ
ก็ได้
ใหญ่ไปไหมพี่
หรือว่าเป็นถุงก็ได้ครับ
หรือว่าใส่ถุงนี้ไหม
เหรอแล้วแต่
แต่มันจะมีความเป็นเล่มบ้างอะไรบ้าง
งั้นการ์ดไปนี้ก่อน
ได้ครับ
ยูนิโคล
โอ้โห ฉันชอบมากเลยอ่ะ
นม
โอ้ยฉันชอบมากเลยอ่ะ
เอาไปสิครับ
ไม่บ้า เออถ่ายรูปถ่ายรูป
การ์ดใส่ถุงนี้นะ
ทุกคนใส่ชุดนี้เหรอ
เอ้ยชอบอ่ะ
เอาเบียร์ปะเบียร์ใส่
ใส่
แฉะมาก
แฉะมาคือแฉะอะไร
เดี๋ยวก่อนแหก
ตัวเบียร์แฉะมาก
ไม่แฉะแล้วแห้งแล้ว แต่ไข่เค็ม
แต่ไข่เค็มนะครับตอนนี้
ใส่ยาก
ชัยยาชิดซ้ายอ่ะ
เฮ้ยสีนี้สวยสีนี้สวย
ไข่เค็มชัยยาชิดซ้ายเลย
ตัวนั้นสวย
เอ้
ตัวนี้สวยตัวนี้สวย
ย
เอออันนี้เหมาะ
เอาไปเห็นเต็มตัวเลยขึ้นเตียงขึ้นเตียง ไม่ได้ต้องแพนกล้อง ไม่เห็น
ใส่ด้วยดิ
กำลังใส่ไม่ใส่ใส่ยากใส่ไม่เป็น
สวมไปเลย
เฮ้ยหนึ่งสองทำไมสว่างจังวะหนึ่งสองสามสว่างไปว่ะ มันยังปิ๊งอีกเว้ย เดี๋ยวเอาไปก่อนก็ได้ อ๋อ
เออในน่ารักดี
โอเคได้ละ thank you หน้าพี่ปอนกวนตีนมาก
ได้นะ เหมาะกับผมมากเลย
ปีก good boy
อ่ะ เออ
ปิก้าปิก้า
ปิกาปิกา
แล้วก็ไอ้พวกขวดก็คือนั่นไปเลยใช่ไหม
พวกขวดนี่คือขวดอะไรครับโซจูเหรอ ถ้าโซจูก็จะหมดเลย คืนนี้ <laughs> ไม่ต้องเก็บครับโซจูไม่ต้องเก็บ
เบียร์กินหมด
จริงเหรอแต่เขาแพ็คมาอย่างดีนะเนี่ย
ใช่
อ้าวไม่ใช่ของเราคนเดียว
นั่นนะอ่ะผมเอาไว้นี่แล้วกัน อะไร เสื้อ อ๋อถุงได้ถุงใส่แล้ว
เอ้ยเบียร์
ขอบคุณมากครับที่แคร์กัน
เออ อันนี้
ดูพี่เบียร์พี่เบียร์ ปิกาปิกา
ปิก้าปิก้า
ใช้ได้
ปิกาปิกา ไอ้นี่ more more เป็นวัวฝรั่ง
More
อาหมี
มีความใส่ยากมากเลย
มีความใส่ยากมากจริงๆพรุ่งนี้เราจะมีโอกาสได้ใส่ไหมใส่ที่ไหน
ไง